พี่เอกพี่ FaceTime กับโทรไลน์เนี่ยอันไหนดีกว่า
โทรวิดีโอคอลแบบ FaceTime กับ iphone ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กับโทรไลน์วิดีโอโทรไลน์ถ้าพูดเอาความคิดพี่เอกนะมันก็อยู่ที่ว่าสะดวกอันไหนมากกว่าไหมมันดีเพราะมันสะดวกมากกว่านะเอาเรื่องการใช้งานนะมันดีกว่ากันเพราะว่าถนัดหรือสะดวกกว่ากันบางคนใช้ถนัด FaceTime สะดวกกับ FaceTime FaceTime ก็จะดีกว่าแต่ถ้าคนไหนที่ใช้ไลน์บ่อยๆก็สะดวกไลน์ก็ไลน์ก็จะดีกว่าทีนี้ถ้าเกิดพูดในเชิงคุณภาพก็ต้องบอกว่า FaceTime คุณภาพวิดีโอจะชัดกว่าอันนี้เรื่องของคุณภาพนะวิดีโอเวลาโทรนะก็จะชัดกว่าโทรไลน์แต่ทีนี้บางคนไม่สะดวกในการใช้งานเรื่อง FaceTime ก็ไลน์ใช้งานได้รวดเร็วมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระหว่างโทร FaceTime กับโทรไลน์เนี่ยโทรไลน์น่ะ มันใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็มันกระตุกบางทีมันก็กระตุกถ้าเน็ตไม่ดีเนาะแต่ถ้า FaceTime เนี่ยมันใช้สัญญาณ cellular มันก็จะเสถียรมากกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าเปรียบในมุมมองนี้นะแต่คำถามคือจริงๆแล้วทุกๆวันเนี่ยเวลาเราวิดีโอคอลเราสะดวกใช้ไหนมากกว่ากันพี่เอกว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นโทรไลน์นะ